ผู้ปูเรียงสินสอดเริ่มต้นการปูเรียงสินสอดด้วยการนำผ้าทองมาวางเป็นพื้นเป็นฐาน เป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ มีทรัพย์สินเงินทองเป็นพื้นเป็นฐาน เรียกได้ว่าต้นทุนดี จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำไม้มงคลมาวางเรียงประกอบไปด้วย ใบเงินใบทองใบนาคใบเงินใบทองใบนาคนั้นหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองที่นำมาปูเรียงในวันนี้ ผู้ใดนำไปใช้ก็เพิ่มพูน ผู้ใดเก็บเอาไว้ก็งอกเงย เรียกได้ว่าเพิ่มพูนงอกเงยมากมายล้นเหลือ ใบเงินใบทองใบนาคเป็นภูมิปัญญาที่ลึกล้ำเป็นปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งของบรรพชนไทย บรรพชนไทยทำอะไรไม่มั่วนะคะล้วนมีความหมายในเชิงอำนวยอวยพรทั้งสิ้น จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำพลูมาเรียง พลูเรียงมีความหมายถึงการเรียงญาติเรียงพี่เรียงน้อง วันนี้เจ้าสาวจะได้รู้ว่าใครบ้าง ที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกับเจ้าบ่าวจะได้การดูแลต้อนรับได้อย่างถูกต้อง และตัวเจ้าบ่าวเองก็จะได้รู้ว่าใครบ้าง ที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกับเจ้าสาว จะได้การดูแลต้อนรับได้อย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะภูเรียงนั้นมีดอกรักอยู่ด้านบนหมายความว่าการเรียงญาติในวันนี้ จะเป็นการเรียงร้อยกันด้วยความรักนั่นเองค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะนำหมากมาวาง หมากเป็นยาสมานแผลของคนโบราณ สมัยก่อนคนโบราณมีดบาดมือ จะปาดยางหมากมาป้ายแผล นานเข้าแผลนั้นก็หายไป มีความหมายว่าในอนาคตหากมีการผิดพลาดล่วงเกินทั้งสองคนจะต้องพร้อมที่จะให้อภัยกัน ให้อภัยกันนั้นไม่ใช่ให้อภัยกันครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ การให้อภัยกันนับจากวันนี้ จะเป็นการให้อภัยกันไปชั่วชีวิตค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะนำธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท มาวางในชั้นที่หนึ่ง ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทนะคะ เป็นธนบัตรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตระกูลธนบัตรไทย หมายความว่าเจ้าบ่าวกำลังจะบอกกับเราทุกคนว่าเขานั้นให้ความสำคัญกับงานมงคลสมรสในวันนี้ ให้ความสำคัญกับเครือญาติทั้งสองฝ่าย รวมถึงเจ้าบ่าวยังให้ความสำคัญกับเจ้าสาวของเขาสูงที่สุดอีกด้วยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวด้วยค่ะ ผู้ปูเรียงสินสอดปูเรียงสินสอดในชั้นที่หนึ่งวนไปทางด้านขวา เขาเรียกว่าทักษิณาวัตรวนขวาวนอย่างไรวนตามเข็มนาฬิกา นาฬิกาของตัวท่านเองนะคะ ลองวนขวานั่นเขาเรียกว่าทิศที่เป็นมงคล ทิศทักษิณาวัตรเมื่อวางเป็นแผ่นในชั้นที่หนึ่งนะคะ จะวางบรรจบกันไม่มีช่องโหว่เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเจ้าบ่าวเลือกภรรยาถูกคนแล้วค่ะ น้องไป เพราะหน้าที่ในการหาเงินเป็นของสามี หน้าที่ในการเก็บเงินเป็นของภรรยาค่ะพี่ไป บ้านนี้สามีหากินเก่ง ภรรยาก็รู้จักเก็บเงินเก็บทองเก่งมากๆอีกด้วย ไม่มีช่องออกเลยเห็นไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลย เมื่อวางเป็นแผ่นในชั้นที่1นะคะเรียบร้อยแล้วจะปูเรียงสินสอดเป็นชั้นที่2หมายความว่าเป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้มีโชคมีชั้น2ชั้น3ชั้นไม่รู้จบค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะปูเรียงสินสอดเป็นรูปใบพัดหมายความว่านะคะเป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปค่ะเมื่อวางเป็นแผ่นแล้วก็จะได้วางเป็นปึกนะคะเป็นดังคำอวยพรที่ทั้งสองครอบครัวนับจากวันนี้จะมีแต่ความเป็นปึกเป็นแผ่นตลอดไปค่ะ เมื่อนำเงินมากองแล้วก็จะได้นำทองมากองหมายความว่าเป็นดังคำอวยพรให้ลูกหลานว่านเครือที่เกิดจากเขาทั้งสองนับจากวันนี้ก็จะอยู่บนกองเงินกองทองแบบนี้ตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ดีไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน น้องไปคะถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วดีแบบนี้แต่งไปนานแล้วเนอะ ดีไปถึงชั่วลูกชั่วหลานดีจริงๆ